ทักทายตอนเที่ยงๆครับผมนะครับวันนี้วันจันทร์ พามาดูช่วงล่าง ถุงลมอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งติดตั้งมาแล้ว4 ปีนะครับ ติดตั้งมาแล้ว4 ปีนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพ การใช้งานที่ผ่านงานมา4 ปีเนี่ย เป็นยังไงนะครับ สีเหลือง นะครับลำนี้สีเหลืองเป็นรถพิชาอยู่ที่ สวนผักนะครับอยู่แยกสวนผักนะครับ ลำนี้ติดตั้งมาแล้ว4 ปี นะครับ ใช้งานทุกวันนะครับวิ่งโรงงานนะครับวิ่งโรงงานเป็นหลักสวัสดีครับพี่ปริญญา นะครับพี่ยานะครับพี่ยา ครับพี่ยาก็ใกล้ถึงคิวแล้วนะครับพี่นะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับ นี่ครับ ชุดแอลิก นะครับ4 ปีผ่านไปนะครับลำนี้ติดตั้ง ถังลมปั๊มลมไว้ตรงนี้นะครับเนื่องจากตรงนู้นมีแผงแอร์นะครับ เนื่องจากตรงนู้นก็มีแผงแอร์นะครับก็เลยย้ายระบบมาอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่หลังล้อหน้าเนี่ยนะครับ ปั๊มลมก็อยู่ตรงนี้นะครับ4 ปีนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนปั๊มลมไป ตัวเดียวน่าจะตัวนี้นะครับ นอกนั้นก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับเป็นสายไฮดรอลิกทั้งระบบเลยนะครับชุด9วาล์ว นะครับชุด9วาล์ว นะครับวาล์วบล็อกเมื่อก่อนนี้เป็นสี แดงนะครับ นี่วาล์วบล็อกชุดก่อนก่อนนู้นเป็นสีแดง นะครับชุดหลังๆมาก็เป็นสีไอ้นี่แหละนะครับ นี่เปิดระบบไว้ปั๊มลมทำงาน ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มระบบ นะครับ9วาล์วสายไฮดรอลิกนะครับ นี่ดูสภาพสายนะครับใช้งานมา4 ปี นะครับสวัสดีพี่หลงด้วย ใช้งานมา4 ปีนะครับ ยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมสภาพถุงลมนะครับ ยังไม่มีรอยแตกลายงาใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นะครับ ยังใช้งานได้อีกนานนะครับนี่4 ปีผ่านไปแล้วก็ อันนี้เป็นถุงเล็กด้วยนะเนี่ยขาถุงลมรุ่นเก่า นะครับสวัสดีพี่เด่นด้วย นะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยไม่ใช่งานที่ร้านนะครับงานวอชซีแบบนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้วาจากที่อื่นมานะครับ วาจากที่อื่นมา ครับ ทุกอย่างอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับปรับองศา นะครับสแลกนะครับตอนนี้เช็คให้หมดนะครับดูว่ามันมีการคายของสแลกไหมถ้ามีการคายเนี่ยมันจะเป็นรอยสนิม นะครับเป็นรอยสนิมนะครับ สวัสดีพี่หมวดด้วยนะครับ FC จากชัยภูมิ ครับ อันนี้มีโชคด้วยนะครับโชคปรับระดับ 4 ปีผ่านไปครับผม นะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับสวัสดีพี่หมูด้วยครับ นี่ทักทายทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เสียงก็จะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่เนื่องจากเป็นหวัด <laughs> หวัดลงคอ <coughs> ครับตอนนี้เป็นสายไฮดรอลิกนะครับสวัสดีพี่เอด้วยนะครับ พี่เอเดี๋ยวเจอกันในเซตเฮอริเคนเร็วๆนี้นะครับลูกพี่ นะครับสุดคุ้มครับผม พี่อะไรเอ่ย พี่แฟรงค์หรือเปล่า4 ปีผ่านไปนะครับยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับราคาเท่าไหร่ครับ ราคาถ้าเซ็ตหน้าหลังก็จะเริ่มต้นที่ 70,000 นะครับหน้าหลังถ้าเป็นระบบแอริกนะถ้าเป็นชุดหลังอย่างเดียวก็มีงบ 28,000 35,000 เงี้ย ใช้ได้นะครับถ้าหลังอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นเซ็ตหน้าหลังก็จะเป็นชุด เริ่มต้นที่ 70,000 นะครับเป็นชุดแอริกนะครับอย่างเงี้ย นะครับนี่4 ปีผ่านไปนะครับ แต่ว่าแอริกนี่ก็พี่เขาจะมาเช็คระยะทุกๆ 50,000 โลนะครับ ทุกๆ 50,000 โลนะครับสวัสดีพี่มดด้วยนะครับขอร่วมกลุ่มแอริกด้วยคนครับจัดไปครับลูกพี่ <laughs> เข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยนะครับ4 ปีนี่เป็นกล่องเวอร์ชันเก่านะอันนี้เป็นกล่องเวอร์ชันเก่านะครับ มีผ่อนไหมครับ ผ่อนที่ไหนดีพี่หลง <laughs> ผ่อนที่ไหนดี <coughs> โอ้ย เสียงก็จะไม่ค่อยมี นะครับ เนี่ยสภาพถังลมนะครับเป็นถังสแตนเลสนะครับใช้งานยาวๆนะครับไม่มีรอยสนิมเลยเห็นไหมฮะเนื่องจากเรามีระบบ ทิ้งน้ำนะครับแบบ auto นี่ทิ้งน้ำแบบ auto แล้วก็ จะดึงก็ได้นะครับจะดึงก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ทำหน้าที่ เป็น safety valve นะครับถ้าลมมันไม่ตัดนะครับมันก็จะ blow ออกตรงนี้อัตโนมัตินะครับสวัสดีน้องเอสด้วย นะครับ วาล์ว memory วาล์ว memory ก็ อยากได้เมื่อไหร่บอกเลยนะเดี๋ยวจัดให้ นะครับ
ซึ่งก็คาดได้ว่าจะต้องเปิด
ทักทายครับพี่นายสวัสดีครับสวัสดีครับใครเอ่ย
อนามัยก็เป็นอย่างมากของสื่อ
พานุ พี่พานุ นะครับ รอบนี้มีรถก่อนพี่มดบอกมาจัดมาเลยมาเลย นะครับเนี่ยพาชม เบื้องหลังการ service นี่ก็มา service นะครับมา service นะครับ เช็คระยะนะครับมา service แต่ตอนมานี่ยกสูงได้ปกตินะครับแต่ว่าได้รอบแล้วพี่เขาก็มา service นะครับข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวรถก็จะไม่ต้องตัดต่อ ใดๆทั้งสิ้นนะครับเนี่ย ทุกอย่างอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เช็คระยะพี่ เช็คแอลิกเหรอ <coughs> ผมขอชมชุดใหญ่ โหแตกเนื้อหนุ่ม <coughs> ไม่วิดไม่วิดมันหวั่นลงคอเฉยๆ <coughs> ชุดใหญ่ชุดใหญ่คันนี้ก็ชุดใหญ่ครับ9วาล์วนะครับคันนี้ก็ ชุด คันนี้เป็นชุด11วาล์ว นะครับชุด11วาล์วนี่จะถามพี่ชา นี่พี่ชาเจ้าของรถคัน
กระทรวงสาธารณสุขได้เปิดให้
เหลือง
ดีครับ
บริการเข็มที่
ติดตั้งกี่ปีแล้วพี่
แล้วนะคะ
สี่แล้วครับผม
โดยมีเหตุผลเฉพาะเช่นการ
4 ปี
ใช่
เดินทางไปต่างประเทศที่มีเงื่อนไขเข็มบูสเตอร์เป็น mRNA
โห นานมาก4 ปีเคยมีปัญหากับการใช้งานไหมวิ่งไปกินข้าวลิง
โดยกลุ่มเสี่ยงแล้วก็กลุ่มที่มีความจำเป็น
ไม่มีพี่ปกติ
ปกติ
ยืนยันว่าวัคซีนที่มี
นี่มาเช็คระยะตามรอบ
ชื่อว่าแอสตราเซเนกาก็ยังเป็นวัคซีนที่
เช็คระยะตามรอบ
50,000 โลได้ไหมพี่รอบนี้
หมดอายุสามารถใช้ได้อยู่ค่ะ
รอบนี้อะได้พี่
ได้อ๋อ
เมื่อถามถึงกรณีปัญหาโรฮิงญาที่จับกุมได้ที่จังหวัดระบุนะคะว่าเรื่อง
ปกติวิ่งงานอะไรพี่
เป็นวิ่งโรงงานดิ
นี้มี2 กรณีก็คือ
วิ่งโรงงานเนาะ
ใช่เต็ม
การลักเข้า
แล้วก็
ลำ
เกาะสิ่งที่ต้องรับผิดชอบต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนต้องชัดเจนว่า
เต็มลำ ว่าเน้นว่าเต็มลำ แล้วมีไปเที่ยวไปวิ่งต่างจังหวัดไหมพี่
ค้ามนุษย์หรือว่าเป็นผู้หลบหนีเข้าเมือง
มีออกทัวร์บ้างครับผม
ออกทัวร์บ้าง
เพราะว่าทั้งสอง
ใช่
ก็ใช้งานได้เหมือนเดิม
เรื่องมีกระบวนการตามขั้นตอนที่ชัดเจนเมื่อถาม
ใช้งานได้ปกติ
ตอนติดตั้งนี่ผมบอกว่าถุงประมาณ4
ว่ามี ใครตอบข้อหรือไม่นะคะนายสมช
ปีต้องเปลี่ยนเนาะ
ใช่
แต่นี่ดูสภาพแล้ว
ก็บอกว่าอ่านข่าวนี้อยู่ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนในรายละเอียดต้อง
ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหา
ยังไม่มีรอยนะพี่ถุงยังใช้งานได้ยาวนะ
สืบสวนให้ได้ข้อเท็จจริง ว่าค้ามนุษย์หรือว่า
ใช่
ใช้งานได้ยาว
หลบหนีเข้าเมืองเพราะจะมีแนวทางการดำเนินการ
สวัสดีครับผมชุด9วาล์วเท่าไหร่ชุด 9 วาล์วงบ 90,000 ครับผม
มาประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านแต่สิ่งที่ทำใน
นะครับ 9 วาล์วงบ 90,000 เนี่ยคันนี้
ยิ่งก็คือเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศและการคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนค่ะ
9 วาล์วทีนี้เราจะเพิ่มอะไรบ้างอย่างเช่นเพิ่มสายไฮดรอลิก 10,000 วาล์วชัสซี 5,000 นะครับปั๊มลมเฮอริเคนอีก 3,000 เอ้ย 30,000 นะครับคันนี้จบที่ 130,000นะครับคันนี้ชุดใหญ่ นะครับชุดใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูงานวอลชัสซี ครับ <coughs> นี่งานวอลชัสซีนะครับคันนี้วอลชัสซี เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอทำสีพอดีรถมา service ก็ทำหน้างานก่อนนะครับ งานแข่งรถตู้มาอีกแล้วที่11โอ้โหจะมีเวลาไปหรือเปล่า <laughs> น่าจะไม่ได้ไปชมนะครับ นี่วอลชัสซี3จุดนะครับพาชมก่อนวอลชัสซี3จุด นะครับตรงกลางด้วยนะครับเว้าตรงกลางด้วยนะครับ นี่ตรงกลางแล้วก็เว้าเก็บงานอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะ เว้าเก็บงานอย่างนี้นะก่อนจะติดตั้งถุงลมนะครับ นี่ นะครับเว้าชัสซี3จุด นะครับงบ 5,000 บาทนะครับนี่งานเชื่อมแบบนี้นะครับ CO2 นะครับใช้ตู้นี้ในการเชื่อม นะครับ นี่พี่แฟรงค์บอกงานวาชซีเนียนๆนะครับขอบคุณมากๆครับพี่ นะครับรุ่นดูแนวเชื่อมนะครับ เป็นงาน CO2 นะครับงาน CO2 นะครับ แนวเชื่อมจะไม่หนามากนะครับบางๆนะครับ5วาล์วเท่าไหร่5วาล์วถ้าหลังอย่างเดียว 35,000 ครับแต่ถ้าหน้าหลังเนี่ย จะใช้งบอยู่ที่50,000 เอ้ย 70,000 บาทนะครับ เข้ามาดูที่ร้านเข้ามาสอบถามเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ เข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจทำ นะครับ เข้ามาลองก่อนก็ได้ครับ จะลองนั่ง คันนี้ก็ได้นะครับ นี่น้องน้ำตาลเนี่ย ได้นะครับ ลำนี้กำลังติดตั้งอยู่นะครับเนี่ย เดินสายไฟจาก ในรถมาแล้วนะครับเนี่ยเป็นซ็อกเก็ตเสียบนะครับ เดี๋ยวจะเสียบเข้ากับวาล์วจะติดตั้งตรงนี้ นะครับ พี่ยาบอก คิวผมยังไง ให้เลยเดือนนี้ไปก่อนนะพี่รถยังเสร็จไม่ทันอ๋อได้ครับได้ครับ <laughs> คิวเลยไปก่อนได้พี่แต่จะเอาก่อนเขานี่ไม่ได้นะ <laughs> เพราะคิวมันเยอะอยู่ นะครับ แต่เลยไปก่อนได้พี่เลื่อนออกไปได้นะครับ นี่เป็นซ็อกเก็ตไฟนะครับซ็อกเก็ตสายไฟชุด control นะครับอันนี้เป็นปลั๊ก เกจดิจิตอลนะครับ มันจะไม่ต้องใช้สายลมนะครับ ทุกคันจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ เนื่องจาก ตัดปัญหาเรื่องสายลมแตกนะครับ ระหว่างทางที่จะไปหาเกจวัดลมนะครับ ก็ไม่ต้องเอาเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย นะครับ จะดีกว่านะครับ ปลอดภัยกว่านะครับ นี่ เป็นเซตดิจิตอลไป นะครับลำนี้ก็ดำเนินการติดตั้งอยู่ นะครับ แล้วก็ ต้องวางมือก่อน นะครับ เนื่องจากมีลำนี้มา service นะครับ ก็ต้องเอางาน service ก่อน นะครับ เอางาน service ก่อน นะครับ งานติดตั้งก็ทิ้งไว้ก่อน อ่ะ นะครับ <coughs> โอ้ สงสัยต้องขอตัวไปกินยาก่อน ไม่ไหว <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย วันนี้เสียงหล่อมากเลย <laughs> แตกหนุ่มแตกหนุ่ม
ตัวเครือข่ายสอง
โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
ซิ่งรถตู้